สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้า วันนี้เราจะไปเก็บผักกะแยงนะคะ กับคุณอาเทนนะคะ คุณอาจะไปเก็บด้วยไหม
คุณอาจะทำกับข้าว ไปเก็บกับเทนแล้ว
คุณอา
กับแกมก็ได้เลย กับน้องนะ
อ๋อ เดี๋ยวเราจะไปเก็บผักกะแยงเตรียม อาเทนจะกลับไทยแล้วนะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ โอ๊ย ปฏิโมงก็บ่ถืกซ้ำ
ไม่ใช่เสียงบอกให้น้องไป
ว่าสิเมือบ้านมื้อนี้นะ มาซ่อยแม่เกี่ยวข้าว
โอ้
กินข้าวเช้าแล้วพุ้นเด้ค่ะ สิเมือก็ได้ เก็บผักกะแยงแล้วก่อนสิเมือ สวยๆ แหน่ก็ได้ ซื้อน้ำซื้อหยังให้ลาวแหน่ มื้อวานนี้ลาวโทรมาว่าอัน น้องสาววินหัว โรคผู้หญิงมัน เป็นโรคผู้หญิงมัน ก็เลยไม่ได้เมือ เพราะว่าเราเกี่ยวข้าวเราเอง แล้ววันนี้นะคะ เราก็มีข่าวดีด้วย อะไร
เอื้อยมันอย่าเขินหลาย
อ๋อ คือมีคุณพี่ใจดีทางฝั่งไทย
สบายดีพี่น้อง
ไม่ต้องออกนามนะ
ดีใจกับหลานสาวหลายๆ เราจะได้รับข่าวดีเกือบ
รางวัลคนขยันค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากๆ นะคะ เพิ่นฝากมาเท่าใดเพิ่นครับ
ขอบคุณมากๆ
เพิ่นว่าเอาเข้าบัญชีคุณอา โอนเข้าบัญชีคุณอา
คุณอาก็จะบอกว่าเงินใครเข้าแล้ว
แต่ว่าเราจะถ่ายคลิป แต่คุณอาเอาให้ทีหลัง คุณอาจะถ่ายคลิป แล้วก็ได้มาค่ะ เรียบร้อยแล้ว แทนแทน ตั้ง 2,000 เลยเหรอคุณพี่ โอ้ my god ขอบคุณนะคะ
2,000 นี่จะเอาไปทำอะไรคะ
2,000 นี้หนูจะเอาไปไว้ให้คุณแม่ แล้วก็เก็บเข้าบัญชีด้วย เพราะไว้ใช้ตอนจำเป็นไง วันก่อนก็ให้คุณแม่ไปละ 2,000 เนาะ ให้เพิ่นไปซื้ออยู่ซื้อกิน อันเวลาเกี่ยวข้าวแล้วให้จ้างเขา แต่ว่าบ่มีผู้ใดว่าง เพราะว่าอยู่บ้านหนูกำลังเริ่มเกี่ยวข้าวหั้นนะ เขากำลังเริ่มเกี่ยวข้าว ก็เลยยังบ่มีไผว่าง ก็เลยเพิ่นก็เลยเกี่ยวเองเมื่อวานนี้ เกี่ยวผู้เดียววานนี้ โอ้ย อีโตน มื้อนี้ก็เลยว่าสิเมือซอยเพิ่น จักสิได้เมือหรือบ่ ก็ได้มาแล้วนะคะ คุณพี่คนสวยทางฝั่งไทยนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ฝากมาให้หนู 2,000 ขอให้กลับไป 20 ล้านนะคะ แล้วก็ถูกรางวัลที่ 1 ด้วยนะคะ และขอให้คุณพี่สุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยร่ำรวย เจริญในหน้าที่การงานตลอดไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมให้รางวัลคนขยันหนูอีกนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ โอ้ย ดีใจอะ ก็เป็นครั้งแรกที่พี่ให้หนู อันนี้ก็ได้ หนูก็จะเก็บไว้ แล้วก็ให้คุณแม่ด้วยเนาะ สิซื้อน้ำซื้อหยังมาให้เพิ่นอยู่มื้อนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราจะไปเก็บผักกะแยงกันนะคะ
คุณพี่หรือคุณแม่กันเนี่ย
คุณพี่ เพิ่นเอิ้นพี่ เอาคุณพี่ ก็จะเก็บไว้ อันนี้ อันนี้เก็บไว้ แล้วก็ขอบคุณคุณแม่ๆ ทุกท่านนะคะ ที่ฝากให้นะคะ เป็นรางวัลคนขยัน รางวัลอิหยัง มาลัยน้ำใจเนาะ เต้นมื้อนั้นนี่ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆ กำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูกินมาม่าก่อน แล้วเดี๋ยวสิไปเก็บผักกะแยง เดี๋ยวไปเก็บผักกะแยงด้วยกันนะคะ
อิจฉาจังเลย
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ เราจะมาเก็บผักกะแยงนะคะตอนนี้ <laughs> คุณอาเอาควายลงแล้วเหรอ โอ้ ตายแล้ว เปิดคลิปแต่เมื่อวาน มาเปิดคลิปอีกนะคะพี่น้องค่ะ เราจะมาเก็บผักกะแยงนะคะ อุ๊ย โอ้ my god เอายังไงนี่ เราจะมาเก็บผักกะแยงกันนะคะ มาเก็บผักกะแยงเลยค่ะพี่น้อง โอ้โห งามอะไร <laughs> อ๋อ โอ้ ตรงนี้งามสวย ทางนั้นก็มีค่ะ เป็นเขียวๆ นี่แม่นเบิดละพี่น้อง ในไฮ่นานะ จะผักกะแยงเบิดละ เดี๋ยวหามุมตั้งกล้องก่อน <laughs> เออ มุมนี้แหละ เออ ได้เวลาเก็บผักกะแยงแล้วเหรอ พี่น้อง ตั้งกล้องไกลเกินไปเปล่า ถือกรรไกรมา ต้องหาเหง้ามันก่อนค่ะ หาเหง้าผักกะแยงก่อน โอ้ย ยาวมาก โอ้ ขาด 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 หาสิเก็บไปตากไว้พี่น้อง เทนก็จะเอากลับไทยด้วยนะคะ มาเทนจะเอากลับไทยนำค่ะ โอ้ my god อะไรจะขนาดนี้คะ เงินไกลที่ไหนแล้วนี่ คือมาเฮ็ดหยังวะ เป็นหวัดพี่น้องเอ๋ย อ้า ควาย อย่าพึ่งค่ะ ควาย อย่าพึ่งค่ะ ผักกะแยงอิหยังจะมางามกะเดะกะด้อแท้ โอ้ ป๊าด งามอีหลีค่ะ พี่น้อง งามงาม เอาจักมัดบ่คะ <laughs> ไปเอานะ ไปเอาอยู่สุรินทร์เด้อจ้า เก็บให้สุรินทร์แล้ว โอ้ย งามอันนี้ พี่น้อง งามบ่ งามไหม พี่น้อง สะออนค่ะ อันนี้แค่จุดเดียวนะนี่ อันนี้แค่จุดเดียวนะคะ ผักกะแยงค่ะพี่น้องเอ้ย เอาหัวออกก่อน หัวหยุ่งค่ะ ก็เลยเอาหมวกใส่ <laughs> เก็บผักกะแยงนำกันเด้อพี่น้อง ดูสิ โอ้ ว้าว งามอีหลี <laughs> เอาถังมาอันเดียว <laughs> เอามาเฮ็ดหยัง เอามาอันเดียว โอ้ ตายละ นี่ เฮาสิมัดไว้ก่อนเนาะ แล้วก็สิไปเอาอันใหม่อีกค่ะ มัดหนึ่ง เอาไว้ก่อน เดี๋ยวเฮาเห็นอยู่หลายอันเลยทางหลัง แม่นเบิด นี่ค่ะ ด้านหลังนี่เต็มหมดเลยนี่ เห็นไหม โอ้ เต็มหมดเลย พุ้น ฮอดพุ้น พุ้น มีแต่ผักกะแยง เฮ้ย ตั้งมุมกล้องใหม่ ตั้งมุมกล้องเก็บแต่พุ้นมาพี้ ขออนุญาตหามุมกล้องก่อนนะคะ เอามุมนี่แหละ บ่ได้มุมอีกแล้ว ก็เลยเอามุม โอ้ย ผักกะแยง อะไรขนาดนี้ Oh my god อะไรจะขนาดนี้คะเนี่ย มีแต่ผักกะแยงทั้งนั้นเลยค่ะ มาเก็บผักกะแยงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เก็บผักกะแยง ผู้ใดมาแกงหน่อไม้ Oh my god ไม่มีใครจะมาเก็บช่วยหนูเลยเหรอ โอ๊ย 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 งามคัก งามอีหลี งามจนต้องได้ยืนใส่ งามอันนี้ เก็บไปหลายๆ มัดแหน่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าใส่หลาย ใส่หลายๆ เนาะ หอม งาม งาม งามอีหลี โอ้ย พี่น้อง มาเก็บซอยหนูแหน่ เดี๋ยวค่อยกินเบิดปลานี่ จักอยู่ไสเหง้าใหญ่มันนะบ่ มีแต่เหง้าน้อยๆ แท้ อันนี้ น้อง สิเอาบาดเดียวเลยไหม โอ้โห หลายอีหลีค่ะ โอ้ย เอามาจั่งใด๋หลายกะดิกกะดอแนวนี้ โอ้ย ป๊าด หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย โอเค มา มาเก็บนำกันนี่มา บักหลายๆ นี่ หาแนวมัดก่อน โอ้ มัดบ่อยู่ คุณแม่มัดไม่ได้อ่ะ นี่ก็ยางมาดีเนาะ เอาตอกมามัด คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเด้อจ้าคุณแม่ โอ้ อะไรจะขนาดนี้ อ๋อ สังเกตถังพี่น้อง สังเกตถังกับผักกะแยง เอามาเฮ็ดหยังอันเดียวนี่น้อย ผักกะแยงบักหลายๆ แบกเป็นผักกะแยงนี่ละไปค่ะ โอ้ เอานี่ก่อน คุณแม่ ได้สองมัดเลยบักใหญ่ๆ งามๆ มาเก็บผักกะแยงนำกันเด้อค่ะ โอเค คลิปนี้สาวเอื้อยขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณคุณแม่ คุณพี่คนสวยนะคะ สำหรับเงินรางวัลคนขยันนะคะ แล้วก็คุณแม่ๆ ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆ กำลังใจด้วยนะคะ วันนี้เก็บผักกะแยงให้อาเทนเอากลับสุรินทร์ค่ะ โอ้ หลายอีหลี โอ้ย สองมัดแล้วจ้า เก็บอีก เก็บเอาเบิดนี่แหละ